สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คืนนี้อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนนี้ก็มีหลากหลายอาชญากรรมที่เกิดขึ้น รวมถึงการเตือนภัยที่ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ
ชมสายตรวจระวังภัยแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถนำภัยตรงนี้ไปป้องกันตัวเองได้คุณสุชาติ
ครับหลายเหตุการณ์เป็นอุทาหรณ์และเป็นบทเรียนสำหรับไว้ป้องกันตัวนะครับรวมไปถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะถ้าหากว่ามีเรื่องที่เดือดร้อนร้องเรียนได้กับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นหลายช่องทางนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หก ถึง เจ็ด สองเบอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะครับทาง Facebook
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนหลายพื้นที่ก็เกิดฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมขังนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าทางกรุงเทพมหานครหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็
ครับ
มีการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไหนจุดไหนถนนตรงไหนที่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นเหมือนกันนะคุณสุชาติ
ครับ ตำรวจจะไปสูบอ่ะ
ครับตำรวจไปช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเรื่องติดขัดหรือเปล่าหรือว่าไประดมกำลังช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ อ่า ครับเริ่มต้นด้วยข่าวดีคุณเสกชัยวันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีๆเป็นข่าวแรกสำหรับท่านผู้ชมไม่เฉพาะกรุงเทพดีกว่า
รถเสีย กลับ กลับ
นะครับไม่ใช่ต่างจังหวัดนะเพราะว่ากรุงเทพมหานครพอฝนฟ้ามันตกยิ่งในช่วงนี้เมฆครึ้มตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
กลับ
ฝนเทลงมากระหน่ำเลยนะฮะยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงคุณเสกชัยเหมือนน้ำทะเลหนุนเลยนะ
ครับ
ครับรถก็เหมือนอยู่ในคลองอ่ะ
<laughs> ระบายได้ช้า ครับอืม
ก็แต่ว่าอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมกองบังคับการตำรวจจราจร จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว
ครับ
สำหรับใครที่แบบไปตรงไหนจุดไหนที่ฝนตกน้ำท่วมรถติด ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรเขาจะมีชุดสิบสองชุดด้วยกันที่จะไปช่วยเหลือ
ครับ ซึ่งในวันนี้ก็มีการปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับซึ่งมีการจัดขึ้นที่ศูนย์สรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอุทัยวรรณแก้วสะอาดเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวตำรวจจราจรพร้อมรับมือภัยน้ำท่วมนะฮะโดยมีพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยผู้บังคับการตำรวจจราจรกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการที่จัดเจ้าที่ตำรวจจราจร
นะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงที่เกิดภาวะน้ำท่วมนะครับ
ครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะสงสัยอ้าวแล้วภารกิจภารกิจของตำรวจจราจรจะทำอย่างไรอันนี้ตรวจสอบกับผู้บังคับการตำรวจจราจรพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนะครับ สวัสดีครับผู้การปิยะครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุชาติครับ คุณเสกชัย และก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับภารกิจของตำรวจกองบังคับการจราจรนี่นะฮะมีทั้งหมดกี่ชุดครับ
ครับ
ครับ จริงๆแล้วนะครับขณะนี้นะครับเราจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของบกจรของเรานะครับสองกว่าสองร้อยนายครับ
ครับ ครับ
ครับ
กับร่วมกับอาสาสมัครนะครับในเขตพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมด้วยช่วยกันปอเต็กตึงนะครับร่วมกตัญญูอาสาสมัครร่วมใจและอาสาสมัครอื่นๆนะครับเป็นเครือข่ายพันธมิตรของเราในการร่วมกันแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในกรณีที่หน้าฝนนี้ครับ
ครับ ครับ
นอกจากบกจรนะครับของเรายังมีอีก แปดสิบแปด สถานีตำรวจ
ครับ
นะครับซึ่งมีจราจรอยู่ทั่วไปนะครับซึ่งแต่ละสนครับก็จัดชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
นะครับเช่นเดียวกันอีกประมาณ
อืม
แปดสิบแปด ชุดนะครับคอยเสริมการปฏิบัติซึ่งกันและกันครับ
ครับ นอกจากว่าตำรวจจราจรของบกจรแล้วในการอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจร ถ้าหากเกิดฝนตกน้ำท่วม อ่า ชุดเนี้ยที่จัดขึ้นมา สองร้อยกว่านายเนี่ยจะทำหน้าที่นอกจากอำนวยการจราจรแล้วจะทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับหน้าที่อันดับแรกของเรานะครับคือการอำนวยความสะดวกการจราจรให้พี่น้องประชาชนนะครับกลับสู่บ้านอย่างรวดเร็วและปลอดภัย
ครับ
ครับ
นะครับในกรณีครับอันดับแรกคือกรณีที่ฝนตกน้ำท่วมนะครับหน้าที่หลักนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของกทมกับสำนักระบายน้ำ
ฮะ ครับ
ครับ
นะครับในการเร่งระบายน้ำนะครับแต่ตัวที่จะอยู่ในพื้นที่และเป็นผู้ประสานงานได้ดีที่สุดก็คงไม่พ้นกับตำรวจจราจรทุกๆสนและก็ตำรวจจราจรของบกจรของเราครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
เพราะเราอยู่ในพื้นที่พอฝนตกปั๊บเนี่ยที่ผ่านมาก็คือทางสำนักระบายน้ำคงจะรอให้น้ำท่วมขังก่อน
ครับ
นะครับฝนหยุดแล้วมาสูบนะครับซึ่งกว่าจะสูบเนี่ยใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับรวมเวลาที่ฝนตกด้วยเวลาที่สูบด้วยสองชั่วโมงรถติดครึ่งเมืองเลยครับ
ครับอืม
ครับ
เราก็จะใช้มาตรการเชิงรุกว่าคือเรามีตำรวจจราจรอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับถึงเวลาปั๊บทุกคนต้องออกจากตู้นะครับมาใส่เสื้อกันฝนนอกจากอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยเราจะต้องสังเกตสังกาดูว่าน้ำในผิวการจราจรเนี่ยมากน้อยแค่ไหนประสานงานหน่วยที่เกี่ยวข้องเลยครับ
อ่าฮะ อืม ครับ
ครับอืม
อือฮึ
เร่งดำเนินการสูบไม่ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยสูบ
คือแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวนะผู้ผู้การฮะคือกรณีถ้าไปเจอเอ่อถนนเส้นไหนก็ตามน้ำท่วม
ใช่ครับ
ตำรวจจราจรชุดนี้เขามีอุปกรณ์ในการสูบน้ำเลยเหรอฮะ
ตอนนี้นะครับท่านรองวรศักดิ์นพสิทธิพรนะครับรองผู้จัดการตำรวจนครบาลนะครับที่ดูแลงานจราจรท่านให้ทุกสนครับเตรียมอุปกรณ์ไว้รวมทั้งบกจรด้วยครับเรามีเครื่องสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นไดโวนะครับหรือเครื่องสูบน้ำแบบเติมน้ำมัน
ครับ
ครับ
นะครับตรงนี้ครับเราเราพร้อมนะครับก่อนที่สำนักระบายน้ำจะดำเนินการ
ครับ
นะครับเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับแต่ว่าในพื้นที่ใดนะครับที่เจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำมาเร็ว นะครับก็ให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินการไป
ครับ
นะครับครับนะครับครับผม
ท่านผู้การครับนอกจากว่าฝนตกน้ำท่วมแล้วปัญหาหนึ่งคือหนึ่งการจราจรรถติดรถเสียตรงนี้ทางตำรวจก็มีความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์ในการที่จะลากรถยกรถที่เสียช่วงน้ำท่วมขังด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับเรามีตำรวจกองกำกับการหกนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าตำรวจโครงการพระราชดำริ นะครับซึ่งมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเป็นตำรวจหน่วยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรง นะครับ พระราชทานแนวทางพระราชดำริมา
ครับ
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับ เรามีตำรวจกองหกซึ่งเราเรียกกันว่าตำรวจช่าง นะครับมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์การ
อืม
ซ่อมแซมเครื่องยนต์เบื้องต้นนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ขัดข้อง นะครับจากน้ำท่วมขัง
ครับ
นะครับเรามีอุปกรณ์นะครับในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ไล่ความชื้นนะครับสายพ่วงนะครับสำหรับพ่วงหรือแม้กระทั่งสายลากครับ
อืม
ครับ
ครับ
สายลากกรณีที่ รถอยู่ในบริเวณน้ำท่วมขังเราก็จะลากพ้นบริเวณน้ำท่วมขังก่อน
ครับ
นะครับและจัดการแก้ไขปัญหาให้ครับ
ภารกิจจะหนักขึ้นหรือเปล่าครับนอกจากเหนื่อยปกติเหนื่อยอยู่แล้วในการดูแลเรื่องการจราจรอ่ะพอฝนตกน้ำท่วม ต้องมาเพิ่มภาระหน้าที่ในการที่อำนวยความสะดวกกับประชาชนในเรื่องของการสูบน้ำการลากรถอีก
ครับ
ตรงนี้จะเหนื่อยไปไหมครับ
ครับ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์
ครับ
ธูปกระจ่างครับท่านผบชนของเราเนี่ยท่านบอกเลยครับว่าปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ
เป็นสิ่งที่รอไม่ได้ นะครับและเป็นหน้าที่ของตำรวจทุกคนต้องให้การช่วยเหลือโดยเร็ว
อืม
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับบางครั้ง
ครับ
ท่านเพิกเฉยครับกว่ารอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยแก้ไขปัญหารถติดทั่วเมืองครับ
ครับอืม
ครับประชาชนหรือว่าที่ได้รับความเดือดร้อนนี้สามารถโทรเอ่อโทรได้โทรได้ที่เบอร์ไหนฮะ
ครับ สามารถแจ้งข้อมูลนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยท่านสามารถขอความช่วยเหลือ
ครับ
มายังกองบังคับการตำรวจจราจร
ครับ
นะครับ การใดนะครับที่เป็นการที่ตำรวจท้องที่สามารถดำเนินการได้นะครับกองบังคับการตำรวจจราจรจะเป็นผู้ประสานงานตำรวจท้องที่ไปแก้ไขปัญหา นะครับ
ครับ
บางงานนะครับที่ อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกองบังคับการตำรวจจราจรเราจะส่งชุดของเรานะครับไปช่วยแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดครับและที่สำคัญว่า เราจะเป็นตัวกลางประสานงานระหว่างหน่วยต่างๆที่มีหน้าที่ในเกี่ยว เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นประปาไฟฟ้านะครับสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวข้องนะครับกับหน่วยที่เกี่ยวข้องเหล่านี้นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดจะเป็นตัวกลางในการประสานงานครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผู้การครับ
ครับ
ครับผมครับครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะครับผู้บังคับการตำรวจจราจรเป็นโครงการดีๆสำหรับท่านผู้ชมโดยเฉพาะคนกรุงเทพมหานครเบาใจไปได้ลำดับหนึ่งพอรถเก่าๆถ้าเจอรถผมรถเก่าๆนะคุณเสกชัย
ครับ
ตำรวจจราจรได้ใช้แน่
ลากเลยใช่ไหม ครับ
นะฮะ
ก็ถ้าหากว่าเจอน้ำท่วมขังรถเสียก็ช่วงฝนตกก็โทรได้นะครับสายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหรือไม่ก็โทรไปที่ศูนย์บริการสาธารณะหนึ่หกเจ็ดเจ็ด
ครับ
ได้เหมือนกันครับ
จำให้แม่นนะครับท่านผู้ชมฮะหนึ่งหก หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับในช่วงนี้ฟ้าฝนเทลงมากระหน่ำเลยนะฮะ
ครับ
ก็ยังใหม่อยากจะถามผู้การนิดนึงคือระดับน้ำแค่ไหนจะต้องเอาเครื่องสูบน้ำไปผมยังนั่งนึกภาพไม่ออกนะคุณคุณเสกชัยถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปเจอเอาถนนรัชดาภิเษกปรากฏว่ามีน้ำแหมอาจจะสูงแค่เข่าแล้วโทรไปขอของความช่วยเหลือหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหรือว่ารอให้แบบจนกระทั่งน้ำมันเยอะหรือเปล่า
ครับ อืม
อ่ะอย่างน้อยก็เป็นโครงการดีๆฮะท่านผู้ชมอันนี้ช่วยเหลือกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันจำเบอร์ไว้นะฮะหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดนะครับกองบังคับการตำรวจจราจรกำหนดเอาไว้ทั้งหมดสิบสองจุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้ตำรวจจราจรอย่างคุณเสกชัยพูดภารกิจหนักอึกแน่นะฮะ
ครับ ครับ ครับในขณะที่การจราจรในช่วงเช้าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนก็ติดขัดนะคุณสุชาติโดยเฉพาะการจราจรที่อยู่ฝั่งบริเวณชานเมืองบริเวณฝั่งธนแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีการแก้ไขเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ทางตำรวจจราจรก็มีการแก้ไขเปิดให้รถวิ่งสวนทางวิ่งสวนทางวันแรกบริเวณบนทางคู่ขนานลอยฟ้านะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าเห็นว่าการจราจรก็มีการคล่องตัวมากขึ้นนะครับโดยในวันนี้นะครับทางตามที่ทางพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่รับผิดชอบการจราจรได้มีการประชุมร่วมกับสน.คู่ขนานลอยฟ้าสน.บางยี่ขันสน.บางกอกน้อยและก็สน.ชนะสงครามนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรย่านฝั่งธนขาเข้าในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับโดยมีการเปิดช่องทางพิเศษขาเข้าเมืองบนทางคู่ขนานลอยฟ้าถนนบรมราชชนนีในช่วงเช้าเพิ่มเติมนะจากเดิมที่เปิดให้รถขาเข้าวิ่งสวนเข้ามาในเมืองได้หนึ่งช่องทางในช่วงเหนือแยกแยกบรมราชชนนีนะไปจนถึงทางลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตั้งแต่ช่วงหกโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการดำเนินการดังกล่าวการจราจรขาเข้าช่วงเช้าก็มีการคล่องตัวดีแล้วก็หลังจากเปิดให้รถวิ่งเข้าเมืองตั้งแต่ทางขึ้น บริเวณพุทธมณฑลสายสามนะครับโดยให้วิ่งบนสะพานฝั่งขาออก
ครับ
เมืองด้วยด้วยเวลาตั้งแต่เวลาหกโมงถึงเจ็ดโมงเพื่อเป็นการระบายรถติดที่ปัจจุบันเป็นการแก้ไขปัญหามาก
ครับ
บริเวณต่างระดับฉิมพลีนะฮะซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างถนนบรมราชชนนีแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกเพื่อรับรถเข้าเมืองให้เร็วขึ้น
ครับถนนเส้นนี้ง่ายๆฮะคุณเสกชัยถนนพระบรมราชชนนีเนี่ยปกติเราจะวิ่งขาออกใช่ไหมฮะแต่ว่าในช่วงเช้าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนจากพุทธมณฑลพุทธมณฑลสายสามปกติเป็นขาออก
ก็ ครับ ครับ ครับ
ก็ให้เป็นขาเข้ามานะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับส่วนรถที่วิ่งจากกรุงฝั่งพระนครไปทางแถวพุทธมณฑลนะฮะถนนบรมราชชนนีนะครับที่คนที่ใช้รถใช้ถนนสะพานพระรามแปดนะครับที่จะข้ามไปฝั่งพระนครก็ให้ลงไปที่ถนนอรุณอมรินทร์และไปเลี้ยวขวาที่แยกอรุณอมรินทร์ส่วนรถที่ลงจากสะพานปิ่นเกล้าให้ใช้ทางลาด
ครับ
นะครับในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนลักษณะแบบนี้แต่ว่า ผลของการจราจรจะคล่องตัวมากน้อยแค่ไหนปัญหาจะเกิดขึ้นหรือไม่นะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบงานจราจรพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรบอกประเมินหนึ่งเดือน
ครับ
คุณเสกชัยอย่างน้อยๆก็บรรเทาได้หนึ่งนะฮะพูดถึงตำรวจจราจรเคยเป็นข่าวเป็นข่าวท่านผู้ชมฮะเคยเห็นไหมตำรวจไร้พุง
ครับ ก็มีเหมือนกันนะ ที่มีพุงก็มีเยอะเหมือนกันนะคุณสุชาติ
ฮะ
<chuckles> ที่มีพุงมายืนโบกรถนี่พุงปิ้นอะไรก็มีนะแบบ
<laughs> ครับ พุงพุงปิ้นเลยใช่ไหม
พุงปิ้นเลย โบกรถไม่ไหวเหมือนกัน
ฮะ
ก็มีหลายนายตำรวจที่น้ำหนักเกินอ้วน
อ้วน เบาหวานวิ่งไม่ทัน <laughs> ตุตะเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเขามีจัดโครงการโครงการหนึ่งฮะคุณเสกชัย
ครับ ครับ
จราจร Fit and Firm
อืม
จัดมาสองเดือน จัดมาสองเดือนนะปกติเอวจะอย่างน้อยๆเนี่ยปกติถ้าเป็นตำรวจจราจรเราจะเห็นโอ้โหพุงนี่ใหญ่มาก
ครับ
อุ้ยอ้ายเอออาแบบเทอะทะไปหมดนะฮะ กองบังคับการตำรวจจราจรเขาก็เลยบอกเอาถ้าอย่างนั้นจัดเป็นโครงการหน่อย Fit and Firm ไปลดหุ่นกันหน่อย
คือไปออกกำลังกายไปเรียนรู้สุขลักษณะในการกินอาหารในการออกกำลังกายเพื่อที่จะให้น้ำหนักลดลง
ฮะ ครับ อืม ครับ
เขาไปเข้าค่ายเข้าคอร์สกันเลยคุณสุชาติ
เข้าโอ้ยเข้าขายเข้าเข้าคอร์สกันเลยคุณเสกชัยก็จะมีวิทยากรที่เป็นหมอเป็นแพทย์ลักษณะแบบนี้เข้าคอร์สกันแต่ว่าตำรวจก็ยังทำงานอยู่นะ
ครับ ครับ
อาศัยช่วงจังหวะที่เลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ย